วันนี้ อี พี ไหนแล้วก็ไม่รู้ โคตรเอาสแกนรถ เริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูกันที่คลิปแรกพี่ปอส่งอะไรมาให้ดูเนี่ย หัวเขียวปะทะน้องผ้าห่มอุบะ โอ้โห คลิปนี้ต้องไปดูกันครับ แม่สถานที่คุ้นๆเหมือนเราเคยไปวะเฮ้ย นี่มันเลิงนกกระทานี่วะเออแต่อยู่นานไม่ได้นะ location เนี่ยอันตรายเดี๋ยวพ่อมา อ้าวใครอยากรู้ว่าอยู่หัวก็ไปติดตามช่องหัวเขียวแล้วก็ช่องทูทีมอเตอร์ไบค์เอาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เหมือนจะแค่ซ้อมออกตัวประมาณนี้ครับผม ต้องบอกว่าสองคันเนี่ยอ๋อมันดาวเด่นเลยดาวเด่นเวฟร้อยสิบ ไอ อะเนาะก็คือลูกโตปะทะลูกโตอะเอาง่ายๆนะครับแม่ไปดูแล้วกันว่าจุดจบสองคันนี้เป็นอย่างไร
ให้ทายดีกว่าอ่ะให้เพื่อนๆทายคลิปเนี้ย
อ่าคลิปนี้ใครอยู่หัว
อืม
อ่ะผมคอมเมนต์เลย หัวเขียว
เหรออันนี้ยังเรายังไม่ได้ดูนะ
ไม่ได้ดู
เออ
เพราะว่าเขามีแค่แบบเออเหมือนกำลังแบบ set set รถอะไรอยู่อะไรเงี้ยคือพร้อมพร้อมจะแบบออกตัวอะไรเงี้ยอืมแต่ยังยังไม่มีช่อนท่อนออกตัวเออก่อนที่จะไปดูคลิปที่สองกันนะครับนะใครที่อยากจะเอารถลงช่องแบบนี้นะครับสามารถแฮชแท็กได้นะครับโคตรเอา TikTok ภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวให้พี่ปอขึ้นซับไว้ให้โอเคไปดูคลิปที่สองนะครับก็จะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับเปลือยกายนะครับหรือว่าร้อยยี่สิบห้าโครงไก่นั่นเองนะครับสีเขียวทรงตลอลูกโตนะครับเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อเซรามิกเนาะอืมโอ้โหเฮ้ยซูมดูโอ้โหคุณพระ
โคตรแน่นพี่บิวแน่นมากอืม
เออ คันนี้แน่นมากนะครับแน่นยันเออ <laughs> เครื่องฮะ สังเกตดูที่ประเก็นนะครับประเก็นหนาเตอะฮะกองเป็นกอง เค เอ็น เอ็น หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอืมเขาเรียกว่ากอง เค เอ็น เอ็น หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับสเต็ปอะไรใครรู้เป็นรถของใครก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะฮะอืม ดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์นะครับขี่ออกทริปได้สบายแต่ไม่รู้ว่ามันจะงัดถึงเกียร์สี่หรือเปล่าถ้าเป็นลูกโตมากๆนะ
ยางโตด้วยนะพี่บิวนะ
ใช่เพราะเพราะว่าสเต็ปแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ย แน่นอนครับลูกโตโมเต็มแน่นอนนะฮะแล้วเป็นทรงตลอด้วยงัดยังไงก็ลอยนะฮะเอาโอเคประมาณนี้ครับกับคลิปที่สองของเรานะครับไปดูคลิปต่อไปนะคลิปนี้เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยว
มีสองคันหรือเปล่าในจัน
จาน เฮ้ย นี่มันเอ่อกูจะเรียกว่ารุ่นอะไรดีวะเนี่ย เว็บเหรอ
เวฟสเต็ก
เออเวฟสเต็กไหมหัวเป็น แอล อี ดี ฮะแต่ท้าย พี ซี เอ็กซ์
เออ
อะไรวะเนี่ย
เวฟสเต็ก
ตอนแรกนะแว็บแรกเลยนะผมนึกว่าเป็นเอ่อร้อยยี่สิบห้าประวาน แอล อี ดี จาน เออแต่ไม่ใช่ฮะมันเป็นร้อยสิบท้าย พี ซี เอ็กซ์ จาน เฮ้ย อย่างจูนทำไปได้คันนี้ให้เต็มสิบเลยครับคลิปนี้ แม่เต็มกราฟจัดนะฮะไปดูกันคลิปต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคันนี้เขามีแคปชั่นมาด้วยครับพี่ปอฮะ มีแฟนแต่งรถ Can I get a แฟนแต่งรถดีกว่ามีแฟนไปมั่วผู้หญิงอยู่แต่กับเพื่อนนะครับ
อ้าวเรื่อง
<laughs> มึงเข้าใจไหมเนี่ย
มีแฟนแต่งรถดีกว่ามีแฟนไปมั่วผู้หญิงอยู่แต่กับเพื่อนนะครับ
อ่ะ อ๋อกูเว้นวรรคคำผิดใช่ไหมเนี่ยกูก็เลยไม่เข้าใจ
เออ เออ
อ๋อโอเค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 
อ้าวเรื่อง
แสดงว่า เออเอาเรื่องแสดงว่าอ่ามีแฟนแต่งรถนี่คือดีใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเขาจะได้ไปไม่ไม่ไม่ไปมั่วผู้หญิงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาอันนี้คือความหมายของแคปชั่นนี้
อืม น่าจะใช่เออ
อ๋อโอเคแล้วก็ไม่มีทรงรถอะไรให้กูดูแต่ดูชุดหน้าเขา ก็สวยนะโอ้โหท่อสแตนเลสไดลุงนะฮะ
เฮ้ยท่อสวยว่ะพี่บิว
อืมเป็นทรงเชงท้ายกระดกนะฮะเออท่อท้ายกระดกนะฮะแต่ก็จะเป็นทรงเชงเฟรมเต็ม ดูแลรถดีนะเจ้าของรถคันนี้อืม clean clean สะอาดสะอาดนะครับทรงเชงแบบนี้หายากนะอืมถ้าจะเอารถจะเอาจะเอาทรงเชงแบบนี้ลงช่องมันต้องสะอาดแบบนี้เว้ยเออคือถ่ายได้เลยนะฮะดูดีมีเสน่ห์นะโอเคไปดูคลิปต่อไปครับนี่คันนี้จอดคู่กับ บังลมนะฮะสีแดง ข้างหน้าโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยนะฮะ ข้างหน้าชุดหน้าเขาเนี่ยคือเป็นกระบอกโช้คย่อนะฮะใครไม่รู้ก็ลองไป search ดูนะครับว่ากระบอกโช้คย่อคืออะไรก็คือกระบอกโช้คที่ตัดแล้วต่อต่อใหม่นะครับผมตัดย่อลงปุ๊บแล้วต่อใหม่นะครับแล้วก็เชื่อมเขาเรียกเชื่อมอะไรสักอย่างนึงอ่ะเออเพื่อที่ให้มันสั้นลงนะครับแล้วก็มีระยะโหลดเพิ่มขึ้นนี่คือกระบอกโช้คย่อนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับเพราะว่าหูยึดปั๊มเขาอยู่ใกล้กับชุดเฟรมบังโคลนหน้ามากเลยนะฮะอ่าหิ้วเครื่องมันเครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับอืม ทรงหล่อจัด
ขี่ไม่ได้ว่ะพี่บิว
ขี่ไม่ได้หรอขี่ไม่ได้จริงพี่ปอ
ดูท่อดิ
เออคอท่อเนี่ยกูบอกเลยว่าหนึ่งนิ้วสอดแบบแน่นๆครับพี่ปอ เชื่อกูนะกูเรียนมา
อืม
<laughs> ข้างหลังน่าจะเป็นโช้คหลังสามร้อยนะครับอืมเป็นทรงแว้น นะแต่ทรงนี้ผมบอกเลยว่าขี่ลำบากแน่นอนนะ
แต่รอนะ
โอเคแต่รอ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 จริงถ่ายรูปรอนะขาตั้งกูอยากรู้จริงๆเลยมันจะสั้นแค่นี้หรือเปล่านะ เออไปไปดูคลิปต่อไปไว้พี่ปอ บ้า ขาวโบ๊ะ แอล อี ดี สีน้ำ สีขาวเออไม่ใช่สีน้ำเงินเออเป็นเวฟร้อยสิบ ไอ ทรงแว้นสวิงอาร์มเดิมนะครับเหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มต้นแต่งนะฮะแต่เหมือนเขาจะไปทรงเชงแล้วนะเวเนี้ยเพราะเขาอัดอัดยางเล็กมาฮะ สรุปว่าสีขาวหรือสีน้ำเงินฮะพี่ปอไม่ใช่น้ำเงินน้ำเงิน
อืม
แม่ เงาดีเงาดีเงาดีโอเคคันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขาว <laughs> ขาวแค่นั้นจบเลยนะเออ บ้าโถแถวไหนฮะรถใครฮะอย่าลืมคอมเมนต์นะโอ้โห แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรนะพี่ปอคันนี้ เฮ้ยเห็นแล้วชื่นใจ ไปดูโอ้ยต่อกันเลยไปดูคลิปต่อไปครับคันนี้นะ
แบบต่อเนื่อง
โอ้โหเฮ้ยมันรถคันเดียวกันหรือเปล่าวะ คนละคันคนละคัน
เอ้ยคนละคัน
เออคนละคันอันนี้เป็นทรงเชงนะฮะโอ้ location สวยนะครับข้างหลังเป็นเทือกเขานะฮะ ป้าโถอันนี้ก็จะเป็นสาวหวานนะครับ เสื้ออะไรเนี่ยอ่านดูสิ อ๋อ กูรู้แล้ว เสื้อของเอ่อโรงงานผลิตเสื้อนะครับเป้สกรีนนะเออเป็นเวฟ ร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี เจนไหนไม่รู้แต่เป็นทรงเชงท่อโบ้สวนดอกไม้นะครับ powder coat สีน้ำเงินแต่รู้สึกว่าสีน้ำเงินนี้น่าจะใช้งานมาพอสมควรนะครับเพราะว่าความร้อนทำให้ powder coat เนี่ยสีมันซีดนะฮะเออไปโอเคต่อไปนะอันนี้ก็เขาเรียกว่าผิวสาวผิวสีแทน เอ
อืมแต่แต่ขาวจริงใช่ไหมสีขาวอ่ะ
อ อืมขาวจริงขาวจริงเออ
อืม
คลิปต่อไปนะครับโอ้โห จานกูว่าอยู่อะไรขาวๆ เวฟ ร้อยสิบ ไอ คันนี้เหมือนเคยเคยเห็นผ่านๆตาหลังจากที่ถ่าย TikTok ไปเรื่อยๆนะฮะเป็นร้อยสิบทรงเชง แอล อี ดี แปลงหรือเปล่าไม่รู้แต่สีขาวโหลดเต็มระบบนะครับโช้คหน้านะครับเป็นเอ่อเหมือนจะเป็น โช้คหน้าของร้อยสิบ นะเออโช้คหน้าของร้อยสิบเว้ย ข้างหลังนะครับเป็นสวิงอาร์มแบบ หูถอยสุดตาราง นะ
ย่นไหมพี่วิวเนี่ย
ย่นเต็มระบบครับมึงสังเกตดูล้อนะครับ ล้อเขาแบบโอ้โห
แทบจะอยู่ตรงกลางอ่ะ
แทบจะติดตัวคานอาร์มอ่ะ
เออแทบจะอยู่ตรงกลางอ่ะพี่วิว
เออ เสียดายว่ะอาจารย์คลิปเนี้ย ไม่เห็นหน้าผู้สาวอาจารย์
ทำไมอ่ะ อืม
โถนี่ติดต่อกันสามคลิปแล้วเนี่ย <laughs> สรรหามาคลิปเอาพี่ปอโอ้นี่คลิปต่อไปอาจารย์ แม่แคปชั่นมาครับอ่านหน่อยฮะ แพ้เขาตั้งแต่ขับเวฟโครงไก่เฮ้ย ขับโครงไก่แพ้ได้ไงวะ เรามันอยู่หัวครับ เราขับโครงไก่ยังไงสาวก็ซ้อนนะแต่เฟรมแตกไม่แตกนี่อีกเรื่องนึงนะ <laughs> เออแต่ถ้าโครงไก่ไม่มีเฟรมท้ายก็ได้ได้ได้เออจัดได้ได้เออ
อืมถนนมันก็เรียบอยู่นะแต่ทำไมมันสั่นวะ
เออ อืมไม่แพ้ครับขับโครงไก่โนหนึ่งอยู่แล้วเว้ยเออเรามันวัยรุ่นโครงไก่เว้ยแต่ว่าท่อเนี่ย ปลายท่อจุกท่อเนี่ย
อุ้ยไอ้ท่อหมุนได้พี่วิว
มึงว่ามันเหมือนอะไรอาจารย์
เหมือนอะไรอ่ะ
แล้วมึงดูจุกท่อ เหมือนกับว่า ฮะ
จุกท่อออโต้เนี่ยจานมันหมุนได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันนี้มันไม่มีคอท่อนี่พี่ปอ
เฮ้ย
จริงมันมีแค่ปลายท่ออาจารย์ สังเกต <laughs> เออกูก็ว่าอยู่
เฮ้ย
มีเสียงไหมเนี่ย มีแต่เสียงเพลงอาจารย์
เฮ้ย
โอ้ คันนี้ครับมีแต่ปลายท่อฮะไม่มีคอท่อฮะ โอ้โหโครงไก่คันนี้เต็มกราฟจัดนะถ้าอยู่ขอนแก่นนี่กูจับถ่ายเลยนะเนี่ยเออเอาโอเค ประมาณนี้กับคลิปต่อโอ้จาน
คลิปสุดท้ายจานคลิปสุดท้าย
คลิปสุดท้าย ป้าโถน้องไอไอระดา เอวเด้งอีกแล้ว ไอระดากับก๊อตอะไรแต่งนะฮะ collab กัน ปั๊บปั๊บอืมน้องไอนะกูนี่อยากเจอตัวจริงจริงๆเลย แถวไหนวะเนี่ยกูจะได้ไปหา ไม่เปลืองค่าน้ำมันนะเออ
เออที่อย่างนี้ไม่เปลือง
เฮ้ยแค่ปากซอยจาน เนี่ยแล้วมันก็มามาคอมเมนต์โอ้โหทีรถผมอยู่ใกล้แค่นี้พี่ไม่มารีวิวพอเห็นสาวอย่างนี้โอ้โหพี่ไปเลยเนาะเออระยะแค่นี้ยังไงก็แค่ปากซอย โอเคประมาณนี้นะครับกับโคตรเอาสแกนรถนะฮะชื่นชอบคลิปไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอารถลงช่องแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับแฮชแท็กเลยนะฮะโคตรเอา TikTok แค่นั้นจบนะครับเดี๋ยวจะไปหาดูดมาถึงแม้ว่า น้อยใจว่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แฮชแท็กโคตรเอา TikTok ก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็อยากให้คุณทุกคนน่ะแฮชแท็กไว้นะครับเราจะได้ไปดูดมาลง <laughs> ตามนั้นก็จบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับชื่นชอบคลิปไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แจ๋วเหมือนเดิม แต่แข่งดูกันไหมน้องไอราดาอ๋อหวานเจี๊ยบ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก